สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ รถสามล้อไฟฟ้านะครับ รุ่น LNC-2049 การใช้งานและดียังไงแอร์พร้อมรีโมทคอนโทรลมีให้อย่างละ 2 ชุดนะครับ ไฟเบรก ไฟเลี้ยวครับ ซ้ายขวา เพื่อความปลอดภัยครับ ไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์ครับ Daylight ครับผม สว่างมากในยามค่ำคืน รถเราเป็นเบาะ3แถวครับ เบาะ3แถว มีตะกร้าหน้า มีที่เก็บสัมภาระด้านหลัง การพับเบาะ ปรับเบาะเป็นเบาะ2แถวครับ นี่ครับ หมุน ปรับลงมาแบบนี้ครับ นี่ครับ ขับขี่สะดวกสบาย สัมภาระที่เก็บสัมภาระด้านหลังครับ บรรจุได้เยอะครับ เหมาะกับรถครอบครัวครับผม ยาง radial 3ล้อนี้เป็นยาง radial ล้อเป็นล้อแม็กอลูมิเนียมอลลอย ยาง radial ไม่มียางใน เนื้อยางชิ้นเดียวกับรถใหญ่ครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ครับ 48 โวลต์ 20 แอมป์นะครับ กำลังมอเตอร์ 500 วัตต์เต็มครับ การขับขี่1การต่อ1การชาร์จจะได้ประมาณ 40-50 กิโลเมตร ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 35-40 กิโลเมตร เกียร์เดินหน้าและเกียร์ถอยหลังครับผม เกียร์เดินหน้าเกียร์ถอยหลัง สามารถสบายสบายครับ ไม่ต้องมาจอด ไม่ต้องลงมาถอยหน้าถอยหลังเองครับ เป็นไฟฟ้าครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับ เดินหน้าถอยหลัง เรามี3 speed ครับ 1 2 3 ครับ 3 speed ปรับความเร็วได้3 speed ครับ ตัวนี้โฉมใหม่ครับผม ของ LNC ตัวนี้โฉมใหม่ นุ่มนวลครับ โช้คหน้าคู่ โช้คหลังคู่ครับโช้คคู่อิสระขับขี่สบายนุ่มนวล ครับ ระบบเบรกเพื่อความปลอดภัยครับ เป็นระบบเบรก safety ครับผมกำเบรกเมื่อไหร่ปุ๊บตัดไฟทันที เบรกเราจะมี3จุดนะครับ มีเบรก ขวาเบรกซ้ายและเบรกเท้าครับ ส่วนเบรกด้านซ้ายนี้เราสามารถล็อกเบรกได้นะครับ ล็อก เหมือนล็อกเบรกมือครับ นี่ครับ ล็อกเบรกมือครับ รถจะไม่ไหลครับ ขึ้นทางชันขึ้นเนินครับ รถไม่ไหลครับ ล็อกเบรกมือได้ครับ กดปุ๊บเด้งออกครับ ผมอัตโนมัติครับ จอ LED ครับ จอ LED จอ LED ขนาดใหญ่ โชว์ระบบครับ โชว์ ความเร็ว โชว์ระบบแบตเตอรี่ และกิโลเมตรในการใช้ครับ นี่ครับจอ LED ขนาดใหญ่โอ้มองสบายตาครับ แต่ไม่แยงตาครับ แสงเขาจะนุ่มนวลครับผม เรามา ลองนั่งกันดู นี่ปรับเป็น2แถวครับอ๋อสบายมาก นุ่มครับอ๋อน้ำหนักอ้วนๆอย่างผมสบายเลย เบรก safety ครับผมขณะขับขี่ครับบิดคันเร่งค้างอยู่ครับกดปุ๊บ ตัดไฟทันทีครับผมเพื่อความปลอดภัย นะครับผมเป็นคันเร่งค้างอยู่ครับ บิดคันเร่งค้างอยู่นะครับกดเบรกนิดเดียวครับแตะเบรกนี่ครับ เพื่อความปลอดภัยปล่อยเบรกไปแล้วครับนะครับ ครับจบการรีวิวสำหรับเท่านี้นะครับ และขอขอบคุณ ผู้เอื้อเฟื้อสถานที่ครับศูนย์อาหารสมบัติร่ำรวยครับผมไปครับผม